ที่ไหนคะ
ต้องเข้าเข้ามานี่ดิ
ก็เนี่ย พี่ไปเจอชุดแดงของพี่ใน
ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องบอกแล้วเพราะว่าคนดูเขาเห็นแล้วว่ามันชุดแดงเราไม่ต้องบอกหรอก
อ๋อ
แล้วก็บอกเอาสั้นๆเลย
นี่ครับ
ก็พี่ไปค้นตู้ก็พี่ไปค้นตู้เสื้อผ้าเธอนะสิ
ของเรามานี่
ก็พี่ไปค้นตู้เสื้อผ้าเธอสิ
อ๋อ พี่ไปเจอที่ไหนคะ
พี่ไปเจอที่ไหนคะ
พี่พี่ไปเจอในตู้เสื้อผ้าเธอนะสิ
ก็พี่ไปค้นเอ้ย
ไม่ต้องค้นละไม่ต้องค้นละ
ก็พี่ไปเจอในตู้เสื้อผ้าเธอสิ
นะอุ้ย
อุ้ย
นะอุ้ยแล้วก็เปลี่ยนเลย
ตาย
โอ้ยตายจริง
อุ้ยตายจริง
ทำไมมันถึงไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าเธอได้ล่ะ
นี่ต้องเป็นไง
ยังไม่ต้อง
รีบจับ
อะเอา
อ๋อ
อ่ะให้มันยาวมากตรงนี้อ่ะ
เอายังเหรอ
หนูยาวมาก
โอ้ ยตายจริง
เขาจะยืนตรงไหนก่อน
ตายจริง
หนูจับประเด็นของมันแค่ว่า
ยืนตรงนี้ไง
เนี่ยนีนี่ลืมไป
เขาจะมามาทับกันไง
คือคือเมื่อวันก่อนอะนีนี่จะไปงานเลี้ยงแล้วไม่มีชุด
อ่ายืนตรงนี้
จับประเด็นของมันให้ได้
อ๋อแค่นี้ใช่ไหมคะ
นะ จะจะไปงานเลี้ยงแล้วไม่มีชุด ก็เลยจะยืมพอดีเอ่อพี่พี่คุณพี่ไม่อยู่นะพี่พี่นาไม่อยู่
ถ้าเขานั่นก็เลื่อนมาก่อนก็ได้
ก็เลยถือวิสาสะ
มานี่ก่อนอ๋อ
ก็กะว่าเดี๋ยวจะบอกนั่นแหละแต่พอผ่านไปหลายวัน
ยืนที่พ่อ
ก็เลย
นีนี่ก็ลืมเลยนะคะ
ยืนอย่างนี้ได้ไหม
งานมันยุ่งมากนะ
เห็นหลังนะเห็นข้างหลัง
เออคือเรื่องชุดชุดมาเลยไปแล้วนะ
เห็นข้างหลังว่ามาเออ
ขอโทษด้วยนะครับพี่ตินาเออออมแอมออมแอมกลมแกมกลมแกมไปแก้ตัวไป ลื่นไหล
น้ำขุ่นมาก
กระล่อนนะกระล่อนนะกระล่อน
เออ เออ อ่ะ
เข้าหนูใช่ไหมคะ
เอาเข้าหนูอะ
อุ๊ยตายจริง คือคืนวันก่อนนะคะเอ่อติน่าหนูชื่ออะไรนะคะนีนี่ติน่า
เออ นี่นี่ นี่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 
ตายแล้ว
นี่นี่
เล่นมาเกือบครึ่งเรื่องนะ
เสียสมาธิหมดเลยจะบอกว่า
เอ้ยมีนมีมีนต้องกระล่อนอย่างนั้นไหมเออคือ <laughs> ตาต้องหลุกหลิก
เออ เออคือตายจริงคือคืนวันก่อนนะคะนีนี่จะต้องใช้
เออ เออเรื่องอย่างนี้เออมั่ง
นีนี่จะต้องใช้ชุดอะค่ะแต่อืมนีนี่ไม่มีชุด
อันนี้ ผู้กำกับ
นีนี่ก็เลยไปยืมชุด
กำกับผู้กำกับอีกทีหนึง
นี่ก็เลย
วิดีโอเหรอ
วิดีโอเดี๋ยวไปลง
กะว่าจะไปยืมชุดพี่ตินา
เบื้องหลัง behind the scene
ไม่ไม่ได้กะ กะว่ากะว่าจะยืมกะว่าจะบอกพี่พอดีพี่ไม่อยู่นะคะเออคือลักษณะเนี้ย
ยังไม่วิสาไทยไม่
ฮะ
ยังไม่ได้จับเลย
ก็ก็นั่นแหละไม่ไม่เป็นไรไม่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 เป็นไรเอาอารมณ์ให้มันได้
เอาสั้นๆใช่ไหม
ว่าอารมณ์เนี้ยว่าหนูยังไม่มีเอออากระล่อนเลยอ่ะ
อืม
เออ
อุ๊ยตายจริงอืมคือคืนวันก่อนนะคะ คือนินี่จะไปงานเลี้ยงเพื่อนนะคะ แต่นินี่ไม่มีชุด ก็เลย ไปยืมชุดพี่ตินา แต่พี่ตินาไม่อยู่ นินี่ก็เลยถือวิสาสะหยิบมาก่อนนะคะกะว่าจะบอกพี่ตินานะคะ แต่
เอ้า
พอเวลามันผ่านไปมันก็ลืมนะคะพี่ตินา
ไม่ดับอ่ะ
พี่ตินา
เออ พี่ตินา
นี่มีตั้งไปไปดับเลยอ่ะ
พี่ตินา
แล้วชุดพี่
ขอโทษด้วยนะคะ
หนูขอโทษด้วยนะคะ
อ้อไฟดับ
ลืมจริงๆนะคะพี่
แบตหมดมี เน็ตหมดนี้
แล้วชุดพี่ไปอยู่ใน
ดูก่อน
ไม่มีแล้วอะค่ะ
ตู้อ้าวหมดแล้วเหรอ
เออจบเลยแค่นั้นเองก็จบปั๊บ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เพราะมันเฉลยไปแล้วมัน
อ่า อ่า
อ๋อโอเค
ไม่เป็นไรเออ
มันดูดูโทรศัพท์ไปดู
ไอ้มีนต้องกระล่อนกว่านี้
ของยุ้ยอะยุ้ยบอกว่า
เน็ตหมดนี้
ไม่เป็นไร wording มันมันไม่ได้
ไปเจอชุด
อ่าเปลี่ยน
ซีเรียส
อืม
มันเป็นเรื่องของการแก้ตัวของคน
เอาตัวนี้ก็
ใช่
แต่หนูต้องปลิ้น
ต่อได้ ไอตัวที่ที่
เออเออคือ
ที่ที่ที่ต่อขาตั้งอ่ะ
โอ้ยลืมไปเลยครับคุณพี่
กระล่อน ใช่กระล่อนอย่างเงี้ยได้ไง
เอ ลืมไปเลยครับคุณพี่ เนี่ยวันนั้นน่ะเออมันพอดีมีงานเลี้ยงเพื่อนนะครับคุณพี่ แต่แบบเออไม่มีชุดใส่ก็เลยไปยืมคุณพี่
อุ้ย
ก็ตั้งใจว่าจะบอกคุณพี่แหละค่ะ แต่พอดีคุณพี่ไม่อยู่ ผ่านไปหลายวันหนูก็ลืมลืมจริงๆขอโทษนะคะ
เฮ้ยมีนมีนถอด
มันต้องแบบใช่
เล่นไหม
มันต้องแบบต้องอย่างนี้เลยอ่ะแบบ
ถอดชุดถอดชุดถอดชุดเลย
แบบ
ถอดชุด
แฉไฉไปอย่างเงี้ย
ไอ้มึง
เออแล้วตาต้องแล้ว
ให้ให้ดูว่าปลิ้นปล้อน
เวเวลาเราเราเราเป็นมีความผิดอะเราจะไม่กล้าสบตาเขาตรงๆเราก็จะแบบ
อืม
อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
อืม
มีเออมีอา มีอะไร
มีนู่นมีนี่นิดนึง
อืม
อืม
หนูไม่เคย
คุณพี่คุณพี่หาคุณพี่จิกอย่างเดียว
อ๋อโอเคค่ะ
อ่าจิก
คุณพี่ดุใส่หนูอะแต่คุณพี่เขาแบบดูแบบ
เอาเลย
เหมือนไม่พอใจมันอะ
พี่เข้าใจดี
พี่เขาใจดีอะพี่เขาไม่ดุหนู
ไม่ละคร
อ๋อ
อ่าละครต้องทำได้ลูก
ค่ะ